เปิดดังๆไม่ได้ลิขสิทธิ์หรือเปล่าก่อน ไอเสียงกวนไม่เท่าไหร่ลิขสิทธิ์เนี่ย อ๋อเหรอ
ป๊ามันเกือบพอแล้ว โอเคนะคะโอเคครับพี่ โอเคครับ พี่ทรายไทยมันเป็นไงบ้างคะบรรยากาศค่อนข้างที่คึกคืนเลยค่ะ
เป็นบรรยากาศที่ดีมากแล้วก็ต้องบอกว่าดีขึ้นในทุกๆปีที่ได้เห็นเลยนะคะเอาโทษทีจะบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีขึ้นในทุกๆปีเทียบจากเอาเทียบสั้นๆแล้วกันนะคะว่าจากปีที่แล้วจนมาถึงปีนี้เนี่ยปีที่แล้วยังรู้สึกว่าเหมือนมีความแบบว่าอ่ะคนนั้นมาคนนี้มาแล้วเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันหน้างานแต่อันนี้คือ เต็มที่มากๆทั้งเรื่องของพื้นที่เอกชนที่ให้ได้เข้ามาทำกิจกรรมด้วยนะคะก็คือต่อเนื่องตั้งแต่หอศิลป์มาจนถึงห้างสรรพสินค้าเลยก็คือเรียกว่า เป็นความคึกคักที่ดีที่ชวนให้แบบว่าน่าตื่นเต้น
ค่ะจริงๆพอ Pride Month มันมีกันทุกปีแบบนี้ก็ยิ่งมีแบบว่าแบบ transgender หรือว่ากลุ่มใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างปีนี้ก็มี IAN มากขึ้นและ plus
ถูก plus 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 ไปอีก
อ๋อจริงๆค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่แต่ละคนเนี่ยกล้าเปิดเผยตัวเองออกมา
ใช่ค่ะ แสดงว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดของความหลากหลายก็คือว่าคุณได้รู้จักตัวเองคุณได้ค้นพบตัวเองว่าคุณอาจจะไม่ได้ fit in กับชื่อกลุ่มใดๆที่มันเคยมีมาก่อนแล้วแต่สุดท้ายเมื่อคุณได้ค้นพบว่าเอ้ย
ค่ะ
เราค้นหาความชอบของตัวเองเจอค้นพบว่าตัวเองเป็นใครเป็นอะไรแล้วมีความสุขกับมันน่ะแสดงว่าเราจะห้อยท้ายกี่อีกตัวอักษรตัวย่ออะไรก็ได้ค่ะคือขอให้คุณได้ happy กับสิ่งที่คุณ รู้สึกว่ามันสบายมันพอดีกับตัวเองดังนั้นคุณจะแบบ A B C D E F G plus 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 ไปอีกเลยก็ยังได้หรือว่าคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยในสิ่งที่คุณเป็นน่ะมันสามารถเข้าร่วมกับกลุ่มที่มีอยู่แล้วสามารถมีความสุขกับตรงนั้นได้แสดงว่าตรงนี้มันคือสำคัญที่สุดเลยโดยไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบอุ๊ยทำไมฉันยังไม่พอดีกับกลุ่มนั้นทำไมยังไม่พอดีกับกลุ่มนี้คือถ้ามันพอดีกับตัวคุณเองแล้วมันคือจบ
อ่าหากลุ่มที่ใช่
หากลุ่มที่ใช่หาสิ่งที่คุณชอบคุณสบายกับตัวเองที่สุด
อย่างมาวันนี้พี่ทรายอยากรณรงค์อยากจะพูดอะไรไหมคะในเดือน Pride Month ค่ะ
แสดงว่าจริงๆแล้วความหลากหลายอะค่ะมันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของความหลากหลายทางเพศสภาพหรือเพศวิถีอย่างเดียวความหลากหลายมันคือครอบคลุมไปทุกอย่างในทุกความเชื่อในทุกเขาเรียกว่าอะไรในทุกวิธีคิดเราจะเชื่อว่าถ้าคนเรามันเปิดกว้างมากพออาจจะไม่ได้ชอบหรือไม่ได้เป็นแต่ขอให้คุณยอมรับว่ามันมีความแตกต่างคนที่แตกต่างจากคุณคนที่คิดไม่เหมือนกันคนที่อาจจะมีเพศวิถีหรือเพศสภาพที่แตกต่างออกไป
อ่า
ไม่ตรงกับสิ่งที่คุณเคยรู้จักแต่มันไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่มีอยู่จริงค่ะทุกคนมีอยู่จริงทั้งนั้น
อ่า อ่า
ดังนั้นคือ มันเป็นสิ่งที่เรียนรู้สังคมเรียนรู้ร่วมกันคนที่โตๆกว่าทรายนะบางทีอาจจะยังงงๆว่า อ๋อมันไม่ใช่อย่างที่เราเคยรู้มาที่มีอยู่ชื่อเรียกอยู่แค่ 2-3 ชื่ออะไรแบบนี้แต่ว่า
อ่า มันมีเยอะกว่านั้น
คุณสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้แล้วก็คือใจว่าตั้งอยู่ที่ว่าเฮ้ยอะไรอะไรในโลกมันมีความหลากหลายที่เป็นไปได้เนี่ยแสดงว่าก็ถือว่าเป็นความเปิดกว้างมาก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 แล้ว
ค่ะ ค่ะ นอกเหนือจากเพศสภาพแล้วความหลากหลายคือมันจะมีมา
ใช่ ความหลากหลายทาง
สีผมสีผิว
สีผมสีผิวรูปร่างความชอบ
อืม
เรียกว่าอะไรอีกอะอะไรใดๆก็ตามที่จะทำให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงคือร่างกายของเราอะค่ะแสดงว่ามันจะดีที่สุดเลยคืออุ๊ยคนนี้มันอย่างแต่ก่อนตอนเราเด็กๆใช่ไหมก็จะมีคนแบบคนนี้ไม่สวยเลยแบบ
อืม อืม เขาผิวสีเขาดำไป
เอ อแบบดำไปอุ๊ยจะเป็นกระเทยจริงๆเหรอต้องขาวกว่านี้ต้องแบบว่าฉ่ำกว่านี้หรือเปล่า
อ้วนจังเลยคนเนี้ย
ต้องตลกกว่านี้ต้องเฮ้ยจริงๆมันไม่จำเป็นเลยค่ะคือเราจะเป็นอะไรที่เราชอบก็โอเคหมดเลยมันไม่ใช่ปัญหาของเรา
เออ อ่า อืม
คนที่มองเข้ามาแล้วรู้สึกไม่โอเคคุณต้องกลับไปเช็คตัวเองก่อนว่าเราก็ไม่ได้เหมือนกับทุกๆคนบนโลกอันนั้นคุณยังไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นเลยแล้วทำไมคนอื่นเขาต้องไปเป็นเหมือนคนอื่นเพื่อให้คุณพอใจด้วย
อย่างรูปร่างเองคนอ้วนคนผอมก็โดนพี่ตาเองก็โดนว่าผอมไปอย่างเงี้ยมาถึงรูปร่างก็โดนแบบโดนบูลลี่อยู่ดี
เออ จริงๆคือเรื่องความหลากหลายทางรูปร่างนี่ใจว่ามันยิ่งพื้นฐานลงไปกว่าในเรื่องของเพศวิถีอีกนะคืออย่างเราก็จะโดนตัดสินว่าแบบเฮ้ยผอมจังแบบนี้ผู้ชายไม่ชอบก็ไม่ชอบก็ไม่ชอบ
เออ เออ ฉันชอบแบบนี้เออ
ฉันชอบ ฉันชอบตัวเองแล้วอะไรแบบเนี้ย
สักวันหนึ่งจะมีคนมาชอบแบบเรา
อะไรอย่างงี้อะก็คือขอให้เขามีความสุขค่ะจริงๆแล้วอะเพราะว่าแต่ก่อนมันอาจจะเคยมีคำห้อยท้ายว่าแบบเป็นอะไรก็ได้ขอให้เป็นคนดีแสดงว่าทุกคนน่ะเป็นคนที่มีคุณภาพแล้วก็รู้หน้าที่ของตัวเองกันอยู่แล้วเพราะว่าถ้ามาวัดด้วยความดีอะดีแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันอีกไงคือจะต้องดีให้เท่า
อืมอืมอืม
อันไหนอีกอะมันแบบขั้นอะไรมันเยอะแยะไปหมดแสดงว่า คุณ happy กับตัวเองให้ได้อะมันจบแล้ว
ค่ะอย่างพี่ตาเองก็ โดนบูลลี่ว่าผอมไปแห้งไปอย่างเงี้ยแม่ยังไง
จริงๆไอ้เรื่องแบบโดนว่าผอมไปคือถ้าโดนคอมเมนต์ว่าผอมไปเฉยๆจะไม่โกรธเลยถ้าบอกว่าผอมไปติดยาหรือเปล่าเราแบบ
อืม
อ้าย <laughs> ก็
ฉันติดแค่เคนกินโปรตีนทุกเช้า
ไม่ได้แบบ จริงๆแล้วมันมีเรื่องหลายเรื่องบนโลกนี้ให้คนได้ทักกันนะคะได้คุยกันได้เปิดบทสนทนากันโดยไม่ต้องแบบ
เออ
อ้วนไปผอมไปดำไป เล็กไปใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีอีกเยอะมากโลกนี้มีเรื่องเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็
เออ ค่ะ
ถ้าเจ้าตัวเขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือไม่ได้แบบเธอเราว่าเราแบบอยากกินเยอะๆเราอยากอ้วนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นจะต้องสไลด์หน้าไปบอกเขา
อืมอืม
ว่าเธอผอมไปหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ
ค่ะพี่ทรายจริงๆคือการรณรงค์ก็กลุ่ม LGBT ก็รณรงค์เรื่องกฎหมายนี่แหละให้มันเข้ากับยุคสมัยพี่ทรายคิดว่ายุคสมัยเนี่ยที่เปลี่ยนไปทันสมัยขึ้นแต่กฎหมายมันยังล้าหลังไหมคะ
อืม จริงๆแล้วมันยังล้าหลังนะอันนี้พูดอย่างแบบมันแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะกฎหมายในเรื่องของสมรสเท่าเทียมด้วยนะคะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันยังเป็นวิธีคิดในฐานคิดแบบโบราณที่โลกยังไม่ได้มีความหลากหลายหรือว่ายังไม่ได้มีพลังของการเปลี่ยนแปลงอย่างว่องไวเท่าในยุคนี้นะคะจะคิดว่า มันต้องปรับแหละ <clears throat> มันต้องปรับคือหลายคนจะชอบแบบว่าอ๋อจะไม่ให้มีแบบทุกคนจะต้องแบบว่าฟรีไปหมดเลยเหรอมันไม่ได้ฟรีขนาดนั้นนะคุณมันแต่ว่ากฎหมายคุณอย่าลืมว่ามันถูกทำมาเพื่อใช้ร่วมกับคนหลากหลายมากๆดังนั้นคือคุณจะต้องเปิดรับเขาก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันอะไรได้ไม่ได้โดยพื้นฐานที่ว่ามันเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่ทุกคนมันเท่าเท่ากันควรจะได้มีสิทธิ์เหมือนเหมือนกันเพราะว่าเวลานึกถึงเวลาเก็บภาษีเนาะไม่ได้แบ่งตามเพศเนาะ
เออทุกคนเสียเหมือนกัน
เก็บเหมือนกันหมดนะคะดังนั้นคือแต่ว่าสิทธิ์ถ้าได้น้อยกว่าคนอื่นอันนี้เราก็ว่าไม่ใช่เพราะว่าเวลาเก็บเท่าแต่เวลาให้ไม่เท่าเนี่ยอันนี้ไม่ได้
นี่ โอเคพี่ทรายขอบคุณค่ะไปอินเสิร์ตพี่ทราย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ต้องขยับไหม ดุกดิก
พี่ทรายรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะ
พี่ซอยอยู่ขบวนไหน
นี่แหละคือยังไม่สามารถ
ฟรี
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ขอภาพนิ่งก่อนนะ
ว่าจะแบบ
ทรายครับ
เพราะว่าเข้าไปตรงเขาตั้งขบวนไม่ได้เลยอ่ะมันแน่นมาก
คนเยอะมากใช่ไหม
ใช่
ทรายครับ ทรายกล้องนี้หน่อยครับพี่ สอง ภาพนะครับหนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ